สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับจ๋าคือเก่าเนาะค่ะ น้องเป็ดอยู่ฝั่งพุ่นกำลังมาค่ะ จะเอิ้นกาบกาบ กำลังพากันมาค่ะ ลูกมาเร็ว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  วงสองตัวแลนมาค่ะ ตอนนั้นมันไปหาคนฟังพุ่นมันได้ยินเสียงจ๋ามันขึ้นมาค่ะพี่น้อง กลับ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 เร็วลูกเร็ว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  มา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  มาชิลิตะปูเวียละ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะจะอันเปิดอันนั้นแนวกินให้มันก่อนค่ะแป๊บนึง สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะเร็ว มาใหม่ค่ะสีขาวปกติสีขาวมีสองตัวสีดำตัวหนึ่งวันนี้มันก็เปลี่ยนสีค่ะเป็นสีขาวสองตัว สวัสดีค่ะ หิวแม่นวะนี่เอาเมื่อนี้ได้อันขนมจีนกับข้าวค่ะมาให้ กินลูกกิน หากินกาบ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  กำลังมาค่ะตอนนั้นมันอยู่ฟังฝุ่นขึ้นมาฟังพี่ค่ะ มาลูกมาแล้วแล้วแล้ว กินข้าวกินข้าว โอ้คุณนะคะตัวดำมาแล้ว อ๋อมาเพิ่มอีกสองตัวขาวค่ะ อันนั้นตัวขาวมือบ้านค่ะที่บ้านหายไปกลับมาแล้วค่ะ สงสัยอัน ผัวกับเมียเพิ่นว่าเนาะค่ะกำลังมาค่ะแล่นแล่นลูกแล่นเร็วเร็วเร็วหัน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  กราบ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  ย่านฝรั่ง <laughs> ย่านฝรั่งสองคน วงจาฝูงสิพานขึ้นมาค่ะ สองตัวนี้มาใหม่ค่ะนี่ สองตัวนี้คิดว่ามีเจ้าของค่ะเป็ดเทพค่ะเจ้าของมันอยู่ฝั่งพูนค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งพูนค่ะ แต่ว่าซุ่มมันอยู่ในน้ำนั่นคือเป็ดป่าค่ะ ขึ้นมาของจ่าฝูงมาแล้วค่ะ มาลูกมา จ่าฝูงนำทางแล้วลูกอะอะ ย่านเห็นหยังมามามา ไปเร็ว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  อันนี้สิเป็นเป็ดมีเจ้าของค่ะ สี่ตัว คือเทื่อมันสิมีเป็ดเทพอันดำตัวหนึ่งแล้วก็เป็ดขาวตัวหนึ่งค่ะ มาเพิ่มอีกสองค่ะ กินข้าวลูกกินกินกินเอาแย่งกันแล้วบัดนี้เป็ดบ้านกับเป็ดป่าเอาใครสิสู้กัน กาบกาบกาบสวัสดีค่ะ พี่จักตัวค่ะนับนับพี่น้องนับ2 4 6 8 10 12 14 16 18ตัวค่ะ มี18ตัวมาเพิ่มค่ะ กินกินลูกกิน โอ้บรรยากาศก็หนาวคือเก่าค่ะอึมครึมคือเก่าค่ะ เห็นเฮามาผัดขึ้นมากินอยู่แต่ว่าบ่ให้ใกล้ค่ะจับบ่ทันได้ มือจะหนาวมือจะสั่นดัดๆๆ กินแม่ลูกกินแม่ มาเพิ่มอีกสิได้หาอาหารมาให้โอ้ตัวนั้นไล่หมู่หนีค่ะ กินนำกันกินนำกัน เบิ่ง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 ตัวนั้นมันไล่หนีบ่ให้ซุมเป็ดป่ากินนำมันนี่ค่ะ <laughs> อย่าหวงเด้อลูกอย่าหวงมากินได้แล้วกลับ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 มา กินกินกินฟังผุนลูกกิน กิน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 นำกันแบ่งกันกิน กินข้าวก็เป็นค่ะกินขนมจีนก็เป็นค่ะ แต่มื้อหลังสิได้เอาผักมาให้หลายกว่าเก่าค่ะบ่ฮู้ว่ามันสิมีหลาย <laughs> เบิ่งสองตัวนี่สามตัวมันบ่ถูกกันค่ะเบิ่ง ไล่ไปฮอดไสน่ะ เอามันไล่คุมเขา <laughs> โอ๊ยไล่เขาลงน้ำ เบิ่ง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 มันบ่พอใจอิหยังเขาเบิ่งเบิ่งค่ะมันบ่มักตัวสีเขียวสงสัยตัวผู้คือกันค่ะ เบิ่งเบิ่งมันคุมเขาค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดำ อย่าไล่เด้ เบิ่งกันนะ กินนำกันแหมเอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แพง คุมไล่เขาสงสัยตัวผู้ค่ะมันบ่ถูกกัน กินลูกกินเร็วๆกินให้อิ่มเด้อ ซุมกองฝั่งนี้สิเป็นเป็ดป่าทั้งหมดค่ะ สี่ตัวนี้ สิเป็นเป็ดบ้านค่ะเบิ่งทรง เพราะว่ามันคุ้นเราแหมค่ะ มือกล้องอาจสิบ่นิ่งเด้อค่ะบ่แม่นหยังเดะมือสั่นหนาวค่ะ กล้องมันก็เลยเป็นสั่นๆ เสียงเครื่องบินโอ๊ยพี่น้อง รถตำรวจมา อย่าตอดเขาเด้กินนำกัน เบิ่ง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 ตัวดำแล่นไล่เขาค่ะ ขนาดแยกคนละกองให้มันย้านตัวใหญ่ <laughs> เป็ดป่ากับเป็ดบ้านเนาะค่ะเป็ดป่าย้านเป็ดบ้าน กินนำกันกินนำกัน อย่าแย่งกันมื้อรุ่นบ่มาให้กินอีกเด้อ น้ำก็เย็น มันพากันอยู่แต่ในน้ำค่ะ ถ้าเห็นจ๋ามามันจะเคยขึ้นจากน้ำมากินเหยื่อค่ะ แต่ก็บ่ให้เราใกล้คือเก่า ค่ะ ย้านแต่คนมาแทนที่จะเอาเหยื่อให้กินแล้วย้านเขาเมาะหัวไปปิ้งแหมค่ะ ย้านแนวเดียว แต่ว่ายามมื้อวันบ่ค่อยอันนี้ปานใด เพราะว่าคนหลาย คนพลุกพล่านมันบ่กล้าขโมยดอกค่ะเป็ด ย้านแต่ยามมื้อคืน แต่ว่ายามมื้อคืนส่วนใหญ่มันสินอนในน้ำค่ะ สิพากันนอนอยู่ในน้ำ โอ้ เสียงเครื่องบินค่ะ เครื่องบินทหารค่ะ พากันอิ่มบ่ล่ะลูก เดี๋ยวมื้อหลังสิเอามาให้หลายๆเด้อ มาเพิ่มอีกสงสัยเอิ้นกันมา โอ้ย มีคนเอาอาหารมาให้ ไปไปเฮาไปสิว่าเด้นั่น มาเพิ่มอีก2ตัวค่ะ หวังว่ามื้อรุ่นมันสิบ่มาเพิ่มอีกเนาะค่ะ เป็ดป่าสิบ่อิ่มแล้วบาดนี้ เป็ดบ้านจะบ่ค่อยอยากอันนี้ปานใด เพราะว่ามีผู้เอาเหยื่อให้ แต่ว่าเป็ดป่ามันนั่นบ่ค่อยมีแนวกินเนาะค่ะ หน้าหนาว ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องเป็ดเนาะค่ะ เอาอาหารมาให้น้องเป็ดคือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นพากันแย่งกันกินค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมติดตามให้จ๋าเด้อค่ะ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ บ่แชร์ก็บ่เป็นหยังค่ะ กดติดตามให้จ๋าก็พอค่ะ ไม่ขออะไรมากมาย ขอติดตามค่ะ บ้านจ๋ากำลังต้องการซับด่วนค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง หน้าหนาวแล้วก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อค่ะ เอามาไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะ มาลุ้นว่าจ๋าสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลับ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  ไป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  เพิ่นว่าอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
Et on était dans un centre de vacances, à l'instation de
ตัวหัวเขียวค่ะ เป็ดหัวเขียว
Ça s'appelait l'hôtel
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟค่ะ
comme ça, puis en haut, c'est